ค่ะพาเพื่อนๆมาชม ปอป่านะคะต้นอย่างสวยเลยนี่กออย่างใหญ่อยู่ริมสระน้ำนะคะ เดี๋ยว เราจะลองเก็บไปสักต้นหนึ่งนะคะ เอามาทำเป็นเชือกนะคะปอป่านี่เอามาทำเชือก ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลย เดี๋ยวเราลอง เอามาทำดูสักต้นหนึ่งนะคะ ตอนนี้ผลของมันก็ร่วงหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนเวลา จะเอา ไปทำ เชือกนะคะ ก็จะใช้ต้นปอป่านี่แหละ ก็จะตัดเอาไปสักต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะได้มาแล้วก็ทำการปอกนะคะเดี๋ยวปอกให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สมัยก่อน เขาทำยังไงนะคะนี่ค่ะ นี่แหละต้นปอป่านะคะ ก็วิธีการปอกเอานะคะเนี่ยค่ะ เราก็ปอกเอาอย่างนี้เลย เอา ปอกไปตามยาวเลยนะคะอันนี้ไม่ได้เลย น่าจะเป็นต้นอ่อนก็เลยไม่ได้ ปกตินะคะ เขาจะปอกได้ยาวมาก อันนี้แค่ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นปอนะคะแล้วเขาก็ เอามีดนะคะเฉาะเอาแต่ไส้ในมันนะคะเป็นสีขาวนะคะ เนี่ยค่ะข้างในมันจะเป็นสีขาว นี่ มันแน่นมากเลยนะคะแน่นมาก โอ้ขนาดดึงไม่ขาดนะคะ เขาก็จะ คนแก่เขาก็จะเอามีดนะคะ เอามีด ดึงไส้ข้างในนะคะ ดึงไส้ข้างในออกนะคะ เขาปอกเขาลอกเอานะคะ ลอกเอาข้างในนะคะนี่ สามารถนำไปนะคะแต่โกนก็ เอาไป ทำข้าวต้มนะคะมัดข้าวต้มก็จะใช้เชือกนี้เลยนะคะนี่เชือกต้น ปอป่านะคะนี่ โอ้ยดึงยังไงก็ไม่ขาดนะ นี่ แน่นมากแข็งแรงมากเลยนะคะ แต่โกนเนี่ยทำข้าวต้มมัดอะไรเนี่ยก็ต้องเอาอันนี้แหละเตรียมนะคะ คุณพ่อแกจะเตรียมไว้ให้เลยนะเวลาแกไปนาหรือไปเลี้ยงวัวแกก็มานั่ง ปอก ต้นนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะใช้มีดนะคะใช้มีดปอกมันก็จะง่าย นี่ต้นมันยังอ่อนอยู่นะต้นมันยังอ่อนอยู่มันก็ ไม่ค่อยดีนะคะ นี่ข้างในมันจะมีเชือกอย่างแน่นเลย ทนมากนะคะทนมากเลย ต้นเขานะคะ เอามาต้นหนึ่งนะคะนี่ ปอป่านะคะ มีประโยชน์มากมายเลย ใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะใบยาวๆนะคะ อันนี้ก็เขาก็มีลูกอยู่นะคะร่วงหมดเลย นี่ ต้นเขาลักษณะอย่างนี้นะคะปอป่า นี่ แต่ก่อนจะใช้เชือกนี้มันไม่มีสารเนาะ ไม่มี สารเคมีนะคะก็ ทำขนมหรือเอาไปมัดข้าวต้มก็จะสบายใจนะคะ เดี๋ยวนี้ก็พอหาได้นะคะ แต่มันไม่เยอะนะคะ น้อยมากเลยที่จะหาเจอนะคะ คลิปนี้ก็นำเสนอ ปอป่าเอามาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ